สไปเดอร์แมนวิดพื้น challenge วันนี้จะให้แฟนเลือกจำนวนครั้ง และผมจะวิดพื้นตามจำนวนที่แฟนจับได้ อันนี้จำนวนครั้งครับผม โอเค อ่า อันนี้ รึงสามร้อยครั้งครับผม ไปลุยกันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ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 ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าสามร้อย